ณชารีติ หัวใจพระสีวลี สวัสดีครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมพระสีวลีเนื้อผงตะไคร้ออกดอก คุณตาใบพรหมวงศ์ อันนี้จะเป็นรุ่นแรกเลยนะครับ จะเป็นเนื้อตะไคร้ออกดอกผสมเส้นเกษาด้วย ข้างหลังก็จะเป็นเรียบๆอย่างนี้นะครับเนี่ย ถ้าเป็นรุ่น2นะครับ ข้างหลังจะมียัน นี่ครับเนื้อจะเป็นเนื้อปูนซีเมนต์ครับ ผสมเส้นเกษาผสมผงมวลสารโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยครับ ฆราวาสจอมขมังเวทแห่งเมืองสิงห์บุรี คุณตาใบพรหมวงศ์